เนาะ ปื๊ดเนี่ย แม่ ฮะ มันเหมือนมันเหมือนเป็นเสาะร่องเลยนะ
ลองยา
ฮะ
กาว กาว
เสาะร่องกับกาวนะ
มีกาวลองด้วย
นะมีกระจกรองเลย ก่อนที่แตกออกมาเป็นนี่เลยอ่ะอันนี้แน่นอนเลย อืมเครื่องมือ มือเขาเป็นอย่างนี้เหรอวะ โอ้เฉพาะทางเลยอะ แพทย์เฉพาะทางเนี่ย เออ
เป็นกระจก
โอ้ เขาเฉพาะทางอ่ะเขาเฉพาะทางอ่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นหาหมอก็หมอเฉพาะทางอ่ะ ดีเครื่องมือแพทย์อะเนาะเนาะถ้าหมอฟันก็หมอฟันอะ เนี่ยฟึบเนี่ย ถ้าเราไปทำเองเพื่อพี่รู้จักเลยได้ไหมไม่ได้นะ จักซื้อเลยซื้อเลยซื้อจักซื้อเลย นี่ครับเฉพาะทางเนี่ยเห็นไหมปึ๊บเข้าไป เออว่ะ ก็ก็ไปก็ยอมเนาะบางทีคนแบบเอ๊ะเสียดายกระจกเนาะไม่ต้องไปเสียดายแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยใช้เวลาไม่นานเนี่ย
ต้องเสียดาย
ไม่ต้องเสียดายเนี่ยกระจกนี้ต้องรุ่นเนาะสั่งมาเลยเนาะ อย่างอย่างสมมติว่าถ้ารถเนี่ยต้องบอกยี่ห้อเลยเนาะถึงจะได้ไหมหรือว่ามันไซส์โตโยต้าฮอนด้า
ต้องบอกยี่ห้อครับ
เนาะ รุ่นนี่เนาะเออมันมันจะมันเนาะ
รุ่นปี
ผมนี่ซัฟฟิล่านี่ผมต้องโอ้โหซัฟฟิล่าจะมีบ้างวะ
โอ้มีแต่คาดบน
นี่
มีแต่คาดบน แต่ไปเกี่ยวต้อง
เห็นไหม เห็นไหมปึ๊บก็ใส่กาวกระจกไม่ใส่แล้วอันนี้ฟิล์มฟิล์มต้องติดไหม
มากับกระจก
ฟิล์มก็มากับกระจกอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะไม่ต้องเลยเนาะไม่ต้องมาไม่ต้องมานั่งติดฟิล์มแล้วมาพร้อมเลยมาถึงปุ๊บปังปุ๊บเดี๋ยวนี้ต้องไปเสร็จเนาะ อืมก็ตัว โลโก้ใหญ่ ก็ต้องเฉพาะทางอย่างนี้ตรงเนี้ย เฉพาะทางอย่าง เนี่ยเนาะ มันลอกซิลิโคนไม่ได้ เนี่ยเฉพาะทางอย่างนี้เนี่ยปั๊บเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้เป็นกาวก่อน กาวก่อนปั๊บ แปะ แปะปุ๊บ ก็ต้องรอเวลา แห้งก่อนเหรอ อืมไม่เดี๋ยวจะเคลื่อนเนาะ แหม มาแล้วครับ ดูการเนี่ยเห็นไหมเขาต้องมีอย่างนี้เนี่ยเนี่ยจะบอกแล้วแพทย์เฉพาะทางอ่ะก็ต้องมีอย่างเงี้ย มีตัวกระจกอย่างเงี้ย นี่แน่ปั๊บ นาน ติดฟิล์มเรียบร้อย หลังจากติดที่เราจะไปใช้งานต้องทิ้งไว้สักชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงครับ
ใช้ได้เลยไม่หันเมื่อเช้า
อ๋อไม่ใช้ได้เลยเพราะกาวก็แน่นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ล็อกมันก็ล็อกอยู่แล้วนะ
รอให้มันแห้งกาว
ครับ เพื่อความนะ
เหม็นไหม
เพื่อความ
เหม็นมีกลิ่นเหม็น
ไม่เหม็น แต่ถ้าล็อตใหม่ไม่มีน่าจะมีกลิ่น อันนี้ยังใช้ล็อตเก่า
รถหมายถึงว่าไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยนะไอ้
มันจะคนละสีไง มันเพิ่งส่งมาวันนี้
ไอ้อันนี้หมายถึงเราติดติดเทปไว้ให้มันล็อกไว้นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
รอให้มันแห้งเพื่อจะให้มันเซ็ตตัวอ๋อก็
ให้มันเซ็ตตัวก่อน สักประมาณ
ก็ก็ป้องกันก็ป้องกันอีกทีนะ
สักบ่ายสองบ่ายสองเราเสร็จ
เออโอเค มันจะได้ไม่ต้องเคลื่อนเนอะ
บ่ายสองเรา
เห็นไหม ปั๊บ ไม่นานเนาะ
ความคิดอย่างผมใส่
สไปเดอร์แมนเนี่ยนะ โอ้โห โอ้โหเห็นไหม มันต้องเฉพาะทางเหมือนเราไปเนาะไปหาหมออะ ถ้าพาราก็ทั่วไปแต่ถ้าหมอฟันก็นี่เลย
จะให้ช่างกระจกมาทำกระจก มันต้องไป
ฮะ
อ๋อใช่
มันยังไงนะ
ทำเครื่องยนต์
อ๋อใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องมันต้องแพทย์เฉพาะทางไปหาหมอผ่าตัดเว้ย หาหมอฟันเว้ยต้องเฉพาะทางอะ แน่นอนเลยนะ แพทย์จะบอกก็มือเครื่องมือแพทย์ด้วยเขาต้องมีเครื่องมือแพทย์อะ อันนี้มาจากที่ไหนเขาเนี่ยโทษทีฮะ
พิษณุโลก
โอ้เราวิ่งมานู่นเลยเหรอ
ตอนแรกเซลล์แต่เซลล์เขานัดทุกที่ไว้
เออ เออ
ที่กำแพงเพชรอะไร
เออ
เขา เขาไม่ส่งเรื่องไปครับเขานัดให้